นาที รวมคะแนนประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการครับ ผู้ป้องกันแชมป์ราชดำเนินรุ่นร้อยห้าปอนด์ครับมงกุฎเพชรเพชรพราวฟ้า ก็เอาชนะคะแนนดวงดาวน้อยลูกสายของดินไปได้ครับ ก็เป็นเอกฉันท์นะครับเพราะว่าทั้งสี่ยกนี่ก็ชนะมาแทบทุกยกนะฮะ นี่ครับคะแนนมันขาดไปแล้วนะครับแต่ว่ารอรวมคะแนนอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ปรากฏว่า มงกุฎเพชรเป็น ฝ่ายป้องกันเข็มขัดแชมป์รุ่นร้อยห้าปอนด์มาได้อีกสมัยนะครับนี่ฮะหลังจากที่ คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับนี่คือการป้องกันเข็มขัดแชมป์ของน้องนะฮะมงกุฎเพชร นี่ครับ คุณแบงค์ ธีรชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับขึ้นไปคาดเข็มขัดแชมป์ให้กับมงกุฎเพชร นี่ครับศึก RWS นะครับที่เวทีมวยราชดำเนิน นี่ครับวันนี้โอ้โหต้องยอมรับว่าแข็งแกร่งแล้วก็ลุย เข้าไปแทงเข่าได้ นี่ฮะ ก็ผู้ชนะก็จะได้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมนี่ฮะ มงกุฎเพชรนะครับ ขาดลอยเลยนะครับขึ้นมานี่ เซียนมวย ให้ดวงดาวน้อยเป็นต่อนะครับนี่ฮะก็ปรากฏว่าน้องก็ทำนี่ฮะ นี่ครับให้สัมภาษณ์นะครับ นะครับนี่ครับก็ดูบรรยากาศนะก็กองเชียร์มากันเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ เอาละครับนี่ฮะก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ คือเสี่ยโบ๊ทนะครับมาเชียร์ที่ขอบเวทีเลยนะฮะ
Well, you have done it today, but the first time of the day.